กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หมองสู่บอน
สบายดี
พบกับซ่องน้องอำอีกแล้วพี่น้องซ่องครูอัมพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งมาชม ทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่บ่อคำเนาะพี่น้องเนาะ
พาเบิ่งเจ้า
คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูอัมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอัมเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง เนาะสนะสิมาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้องเอ้ยว่า อยู่บ่อคำแห่งนี้มันเป็นจังไดพี่น้อง ติดตามนำกันเลยจ้า นี่พี่น้อง เนาะ อยู่บ่อคำพี่น้อง บ่อคำเมืองวิระบุรีพี่น้องเอ้ยแดนงาม นะ
สบายดี
ไป
สบายดี ก่อนที่พาไปเบิ่งให้ข้อมูลกันหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้คือ
เจ้า
เป็นบ่อคำเซโปน อ่า สำหรับบ่อคำเซโปนนี่ก็จะเป็นบ่อคำที่ ใหญ่ที่ระดับประเทศพุ่นแหละในประเทศลาวเนาะอันนี้เป็นบ่อบ่อทองคำ
แม่น
เออเขาเจ้ากำลังขุดทองคำอยู่ตามมาให้เราเห็นนี่แหละเนาะเออตะกี้แม่น
แม่น
ตะกี้เข้ามาสัมปทานทบิดแม่นเป็นบริษัทของประเทศออสเตรเลียนะเข้ามาสัมปทาน
โอ้ออสเตรเลียบ่ อืม
แต่ว่า เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านเศรษฐกิจ บริษัทออสเตรเลียก็ได้ขายหุ้นต่อให้บริษัทของจีน
อืม
ปัจจุบันนี้แม่นบริษัทของจีนเข้ามา
ถือหุ้นเนาะใหญ่
มาลงทุน
อืม
สำหรับสัมปทานต่อเนาะ
อืม
ตัวนี้นะ สำหรับตัวนี้ก็แม่นเป็นหุ้นของ จีนใน กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้า
หุ้นที่เป็นรัฐบาลลาวแม่นมีแต่ หุ้นรัฐบาลลาวแม่นมีเพียงแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสาเหตุที่เอิ้นว่าบ่อคำเซโปนก็ญ้อนว่า แต่เก่าแม่นเมืองวิระบุรีแม่นบ่ทันได้มี บ่ทันได้ตั้งเมืองเนาะอ่า สถานที่แถวนี้แม่นเป็น
มาใจเย็นๆจังเห็น
สถานที่แถวนี้แม่นเป็นเมืองเซโปนทั้งเบิดเนาะอ่า เขาเจ้าจึงเอิ้นว่าบ่อคำเซโปน เมื่อเมืองวิระบุรีตั้งขึ้นแล้วก็
โอ
ก็ยัง้เอิ้นว่าบ่อคำเซโปนคือเก่า
มันเป็นแบบนี้ ทางรถอะไรกัน
อ่า เนาะ สำหรับบ่อคำเซโปนเมืองวิระบุรีหรือว่า บ่อคำตัวนี้เนาะ เอ่อเป็นบริษัทที่ประเทศ ออสเตรเลียหรือประเทศออสเตรเลียเขาเจ้า ขุดค้นแม่นแม่นประมาณปี ปีสองพันสองเนาะ ตามเว็บไซต์เว็บหนึ่งอ้างอิงมา อันน่ะ อ่าจัดเป็นบ่อคำที่ว่าในช่วงนั้นแม่นเป็นบ่อคำที่ใหญ่ที่สุดแล้วในสปปลาวเรา เนาะอยู่ในนี่นะอ่าที่ให้ครับจังเนาะ เริ่มขุดค้นแม่นอยู่ในปี สองพันสอง เนาะ ถ้าข้อมูลบ่ผิดเนาะ อิงตามเว็บไซต์เว็บหนึ่งเพิ่น เพิ่นให้เพิ่นเว้ามาเนาะ แต่ว่าปัจจุบันแม่นเป็นบริษัทของจีนเนาะ เข้ามากำหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่เนาะ รัฐบาลลาวเราได้เพียงแต่ สิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
อยู่ในบ่อคำนี่ เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังขุดค้นอยู่เนาะ เจ้าก็มาสองคนนะมัน
แม่นแล้วจ้าพี่น้อง
แต่ว่าพ่อน้ององุ่นเป็นคนพาก
แม่น
ไปย่างไปเบิ่งนะ
ไป
อันนี้เพิ่นกำลังขุดค้นอยู่นะพี่น้องเนาะ กำลังขุดค้นทองคำแล้วก็ทองแดง อันนี้คือเป็นภาคส่วนหนึ่งซื่อได้เลยนะ เป็นภาคส่วนหนึ่งซื่อแต่ที่จริงแล้วแม่นกว้างใหญ่หลายเนาะ
แถวพุ่นก็มี
เออจังนั้นเราจะพาไปเบิ่งพุ่นเลย โอ้ สันภูที่เราเหลียวเห็นไกลๆพุ่น
แม่นใกล้พี่น้อง
อยู่พุ่นแล้วแม่น ซื้อโครงการถือเขตสัมปทานเบิดแหละเนาะ
อืม
อ่า แต่ว่าปัจจุบันเพิ่นจะเน้นหนักทางด้านการ
พุ่นก็
ขุดค้นแร่ทองแดงหลายกว่า
พุ่นก็หนทางเนาะนี่เห็นบ่
เออทางนั้นก็เป็นบริษัทล้านช้างเนาะ
แม่น
อ่า ปัจจุบันแม่นบริษัท ใหญ่ๆที่เข้ามา สัมปทานก็คือบริษัทล้านช้าง บริษัทคูณไซ แต่ว่ายุคทำอิฐก็คือบริษัทเมืองวัง โอ้ตัวนั้นคือบริษัทเมืองวัง แต่ว่าเป็นบริษัทเขาเจ้ายุบแล้ว บริษัทเมืองวังเนาะ ยังเหลือแต่ โครงร่างของบริษัท
ค่อยเอ่ย กลางคืนกลางคืนเขาเจ้าก็ คน
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วแหละ
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้าก็แบ่ง
แคมทางเด้อพี่น้อง
แบ่งกะแบ่งเวลากันเด้
พี่น้องเอ๋ยพวกองุ่นน่ะเปลี่ยนคนเว้าว่าซั่น <coughs> ทางนั้นจะเป็นทางขึ้นของรถพี่น้อง รถอิหยังจกบ่ไมโครบ่อิหยังก็บ่ฮู้จักเนาะแต่ว่าเป็นทางรถพี่น้อง
ที่เราเห็นบ่แม่นนั่นแน่เนาะ
ขึ้นเนาะ
ที่เราเห็นเราว่าเขาเจ้าขุดขี้ดินแท้จริงเป็นแร่ธาตุเด้อพี่น้อง
<coughs> แม่นแม่นแม่น
มีทั้งแร่ธาตุที่เป็นทองแดงนำนั่น
แม่นทั้งทองแดงทั้งทองคำเขาเจ้าที่
ทองคำนะ
เขาเจ้าขุดค้นอยู่หั้นเนาะ
เพราะว่าอยู่ในบ่อตัวนี้นะ มีทั้งบ่อสังกะสีบ่อทองแดงบ่อทองคำ
แม่นแล้วจ้า เส้นทางพี่น้องเฮาเที่ยวแต่ละมื้อเนาะเฮาเที่ยวเมื่อบ้านน้องอ้ำก็แล่นเส้นทางนี้แหละพี่น้องบ่อนขี้ดินคอนกุบนี่เนาะ เพราะว่า มันแคมทางพี่น้อง เนาะบ่แล้วแต่ว่าหนทางอันนี้ก็บ่จักสิเฮ็ดใหม่บ่จ๊ะ เพราะว่ามันมีแต่ คำแต่อันนั้นอยู่นี่
สันภูแต่ละสันภูมีแต่
แม่น
สำรวจมีแต่
มีแต่คำเนาะ
เออมีแต่คำ
แต่คำล้วนๆพี่น้องเอ้ย
มีแต่คำมีแต่ทองแดง
แม่น ครูอัมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหลายบ่อนพี่น้องบ่แม่นมีแต่บ่อนเดียวอันนี้เนาะ
พาเบิ่งบ่เข้าไปเถียงนา
ไปเบิ่งข้างนั่นพี่น้อง เนาะเพราะว่า โอ้ มัน มันงามพี่น้อง คือแบบนี้แหละนี่เนาะเฮาเบิ่งแล้วแหละ มันก็งามในหูในตาเนาะที่เขาเจ้าขุดค้นนี่นะ
พามาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์
แม่นมัน
อุดมสมบูรณ์และมี
สมบูรณ์ด้วยทรัพยากรเนาะธรรมชาติเลยอันนี้ บ่ได้มีไผปั้นแต่งขึ้นมา จกเอาธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ไปต่อ
สิไปทางนั้นต่อพี่น้องเนาะพาพี่พน้องไปเบิ่งทางทางพุ่นก่อนเนาะ อ่าไปนำกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ย มาเฮานี่ก็ อ้าว เห็นมันงามเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ จะเป็นภูหน่วยหนึ่งที่เขาเจ้าขุดค้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบนี้แบบนี้นี่เขาเจ้าขุดค้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มือก็อยากสั่นๆแหน่จังน้อยเพราะว่าอากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ย เนาะ อากาศมันหนาวตามสายภูที่เฮาเห็นมาเนาะเนาะเขาเจ้าขุดค้นแล้วพี่น้อง เนาะ แนมไปขาวๆนะแม่นแล้วเขาเจ้าขุดค้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขุดค้นแล้วนี่ แต่ตัวที่เราเห็นเหลืองๆนี่จะบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นป่าเขาของชาวบ้านอยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เนาะเถียงกันน้อยๆนี่ เป็นป่าเขาของชาวบ้าน เพราะว่าเขาเจ้าปลูกไร่ใส่ปลูกข้าวเนาะหรือว่าข้าวไร่นั่นแหละใส่ภูเนาะพี่น้องเนาะและการเก็บเกี่ยวของเขาเจ้าเขาเจ้าจะหูดเอาพี่น้อง พุ่นแล้วเขาจะไปโน่นตัวน่ะพี่น้อง เนาะเพราะองุ่นเป็นคนพาไปพี่น้องเอ้ย
บ้านคน
แม่นมีบ้านคนอีกพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นเนาะ ตามหลักเสาไฟฟ้า
ที่จริงเส้นทางจะ อ้อมเอาขึ้นไปเมืองคือกันเนาะ
ออกออกเมืองเนาะแม่น
เส้นทาง
แม่นแม่น
แต่ว่าจุดหลักก็แม่น บ่อคำ รถเขาเจ้า
แม่น อันทางเส้นนี้เนี่ยเป็นทางเส้นทางบริษัทบ่อคำเที่ยวพี่น้องคือรถเขาเจ้าเที่ยวหลายแหละเขาเจ้าเฮ็ดแบ่งเป็นสองฟากเนาะอันนี้ รถชาวบ้านพี่น้องทางรถชาวบ้านเที่ยว เพราะว่ามันจังบ่สนละวนกับ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องไปเลาะไปชมนำกันบ้านในตอนนี้เนาะ เพราะเงินสิพาไปเหาะไซพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมกันเลย งามเป็นหมอกเนาะ เป็นขนัวเขาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่หลุมนะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้อง เกี่ยวข้าวให้พี่น้องเอ้ย ตัวที่เฮาเห็นนะพี่น้อง ตัวที่เฮาเห็นนะ มีแต่หน่วยภูพี่น้องเอ้ย เนาะ ออนโซนธรรมชาติ แนมไปเหลืองๆนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ป่าเขาเขาเจ้าเนาะ เห็นบ่ มีแต่ตูบมีแต่เทียงเขาเจ้า เนาะอืม เขาให้ บ่อนโนนภูอีหลีเขาเจ้าก็หูดเอาพี่น้อง บ่อน ลงมาหลุมลงมาเขาเจ้าก็จะเกี่ยวจะกอเอาเนาะ ไปพี่น้อง ไปต่อ เอาเงินพาทัวร์พี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นมาเทิงไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า หนทางอยู่พุ่น สองบ่อนหันแต่ว่าเฮานึกขึ้นมาอยู่เทิงพี่ เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมธรรมชาตินำกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้เฮาก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ รัวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องอ้ำก็หนาวๆพี่น้องสีสั่นๆเซ็นๆแหน่จักหน้อยหนึ่ง อย่าลืมพี่น้อง เนาะ เป็นกำลังใจให้ครูอ้ำพี่น้องพอเห็นว่ามีกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็พอกันส่ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี